สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลูกชายตัวแสบนะครับ อยู่กับผมบอลโนบิ วันนี้จะมารีวิวสินค้าของน้องที่น้องทำขายนะครับ จะเป็นปืนนะครับ ปืนยิงหนูนะครับ รุ่นมินิไลท์ชำรุดนะครับผม อันนี้เป็นชื่อรุ่นเต็มนะมินิไลท์ชำรุด 2.0 นะครับ เป็นตัวจิ๋วแบบนี้นะครับ เป็นรางงานมือทั้งเส้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูงานใกล้ๆกันมินิไลท์ชำรุดนี่ย่อมาจากอะไร เดี๋ยวดูเจ้าของกันนะครับไลท์ชำรุด
นี่ครับ
ชมงานกันก่อนนะครับ งานก็ดูสวยงามขัดใจขัดตามากนะครับ ลำนี่ก็ค่อนข้างตรงไปทางโค้งนะครับผม แข็งแรงทนทานเบาบางนะครับผมประมาณนี้เลย ระบบไกลนะครับผมปลอดภัยอันตรายแน่นอนนะครับ โอเคปะเดี๋ยวเรามา test ระยะยิงกัน ใครที่สามารถจะหาซื้อเจ้าตัวนี้นะก็ซื้อที่น้องเซนได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้เลย ราคาเนี่ยสามารถคุยกันได้ ถ้าสนใจจะซื้อไปยิงในระยะ 20 เมตร คุณอาจจะต้องดูรุ่นอื่นนะครับ เพราะรุ่นนี้อาจจะยังไม่ตอบโจทย์ของคุณนะครับ ในระยะ 20 เมตรนะ 10 เมตร ก็ยังไม่ตอบโจทย์นะครับ 5 เมตรก็ยังไม่ตอบโจทย์นะครับ รุ่นนี้เป็นมินิจริงๆนะครับ รุ่นนี้ 1 เมตรนี่ก็ยังไม่ตอบโจทย์นะครับ เรามาดูรุ่นนี้นะครับ เหมาะสำหรับการยิงหนูนะครับ สไตล์นี้นะครับ สมมตินี่คือหนูนะครับ นี่คือหนู เราเรียกหนูก่อน สั่นตอกสั่นตอก สั่นตอกครับสั่นตอก หนูมาแล้ว หนูมาแล้วนะครับ หนูเข้าหมายแล้ว วิธีการใช้มินิไลท์ชำรุดนะครับ รุ่นนี้ต้องใช้ปากกระบอกปืนนะครับ กดหัวหนูไว้แบบนี้ นะครับ เราต้องใช้ปากกระบอกปืนเรากดหัวหนู อย่างนี้นะครับ เห็นภาพชัดๆนะครับ คุณผู้ชม เราสั่นตอกหนูออกมา มินิไลท์ชำรุดนะครับ รุ่นนี้เหมาะกับการยิง เอาหัวปืนกดหัวหนูไว้แบบนี้ แล้วค่อยยิงแบบนี้นะครับ เราก็จะได้หนู นะฮะก็คือรุ่นนี้ต้องใช้ในลักษณะนี้นะครับ ใครสนใจนะครับ สามารถทักแชทน้องชายผมได้เลย ชื่อเฟซอะไรนะ
ชลทิศไว้กสิการครับ
ชลทิศ กานะครับ ใครสนใจสามารถทักได้เลยนะครับ ผลงานประมาณนี้